ปาท่องโก๋หมดเลย ปาท่องโก๋หมดเลย
เอาก็เห็นเพิ่นเลยจุดตรง
แป้งว่าว ก็ขึ้นฟูทีได้ละแป้งว่าว
ตัวนั้นได้ยังแปลงกันอ๋อ
อันนี้อยู่เนี่ยตากแดดอยู่นั่น
อันนี้ก็จะขายยืนขาย
อันนี้ได้มึงซื้อหรอวะเบี้ยตู้ เบี้ยเท่าไหร่ อันนี้อยู่บ้าน อันเบี้ยเท่าไหร่
มันเป็น remember ใช่ไหม
อันอันอันนี้บาทสิบ จ้า สิบดอล กูซื้อไปเดากินกูซื้อมาเมื่อกูไม่จะปลูก กูลืมเลย
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นตากแดดเยอะเด้อเดี๋ยวดำ เดี๋ยวดำ
ยืดแล้วเนี่ย
เล่นดิน ไปเล่นข้างหลังไปไปข้างหลัง ล้างถังอยู่ข้างหลังไปอย่าจะตากแดดเด้อร่มๆเด้อ เออนั่นแหละไปไปรอข้างหลังเลยเขาจะไปเอาให้
ไก่จังเลยตอนนั้นอ่ะ
ตรงไหนตรงไหนมันเล่นได้เพราะมันก็จะเล่นดิน
นี่ไงก็เตรียมให้แล้วไง มาดูนะครับวันนี้จะนวดแป้งว่าวนะครับปาท่องโก๋นะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมแป้งก่อนนะครับ วันนี้เราจะนวดแป้งว่าวนะครับ หนึ่งกิโลนะครับ ตัวนี้แป้งไทยนะครับ ตัวนี้แป้งนอกนะครับ แป้งนิวซีแลนด์นะครับ นี่แป้งไทยนะครับ ผงฟูนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดานะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ นี่จะใช้สองยี่ห้อนะครับ จะร่อนก่อนนะครับ แป้งว่าวนะครับ จะร่อนยากกว่านะครับ จะร่อนยากกว่าแป้งนิวซีแลนด์นะครับ ขอดูนะครับ เพราะว่าแป้งนิวซีแลนด์แป้งของไทยนี่จะหยาบกว่านะครับ ดูนะครับ อันนี้แป้ง อันนี้แป้งนิวซีแลนด์นะครับ แป้งนิวซีแลนด์เขาจะขาวแล้วก็จะละเอียดกว่านะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เขาจะร่อนง่ายกว่านะครับ นะครับเขาจะละเอียดกว่านะครับ เขาจะเนียนกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อเลยนะครับ ขั้นตอนขึ้น ขั้นตอนผสมเครื่องนะครับ เดี๋ยวเก็บแป้งก่อนนี่แป้งนิวซีแลนด์นะครับ อันนี้ก็แป้งว่าวนะครับ แป้งว่าวก็จะหยาบนิดนึงนะครับ นะครับ แป้งว่าวนี่ก็จะกระป๋องก็จะสีเขียวๆ เกลือนะครับ ก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับน้ำตาลนะครับ ก็สองช้อนโต๊ะนะครับ แอมโมเนียนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่นะครับ เราจะทำเป็น กองๆไว้อย่างนี้นะครับกันลืมนะครับ ยีสต์นิดเดียวนะครับ ยีสต์ประมาณนี้นะครับ ถ้าใส่ยีสต์นะครับหมักไม่เกินไม่เกินนะครับหมักไม่เกินสี่ชั่วโมงนะครับอันนี้จะหมักแค่สามชั่วโมงนะครับ ถ้าใส่ยีสต์นะครับ จะ หมักไม่นานนะครับ แต่ถ้าจะหมักนานไม่ต้องใส่ยีสต์นะครับตัดยีสต์ออกนะครับถ้าจะหมักนานนะครับ อันนี้หมักไม่เกินสี่ชั่วโมง ก็ อากาศร้อนนะครับก็จะหมักประมาณสามชั่วโมงนะครับ น้ำมันพืชนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ ไข่ขาวนะครับสองใบนะครับ ไข่ขาวนะครับสองใบนะครับ น้ำนะครับน้ำก็จะอยู่ประมาณหกร้อยเจ็ดสิบถึงหกร้อยเจ็ดสิบห้านะครับน้ำนะครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่รู้นะครับว่าน้ำประมาณไหนนะครับเราชั่งมานะครับหกร้อยเจ็ดสิบนะครับหกร้อยเจ็ดสิบนะครับเราจะกักไว้นิดนึงนะครับ ให้เรากักไว้นิดนึงนะครับให้เรากักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะนวดแป้งว่าวก่อนนะครับ นี่นะครับแป้งว่าวนะครับที่เราเตรียมมาไว้ น้ำไม่ตายตัวนะครับ ให้ระวังนะครับ เพราะแป้งแต่ละยี่ห้อนะครับก็น้ำก็จะ ไม่เท่ากันนะครับ เราชั่งมาเราก็จะกักไว้ก่อนนะครับ นี่นี่ก็จะจะเหลวไปนะครับ เดี๋ยวถ้าเหลวไป จะแก้ไม่ได้นะครับ นะครับ ถ้าเกิดเหลวไปเราก็จะลดเวลาหมักลงนะครับ ถ้าเกิดว่าแป้งเหลวนะครับ เราก็จะลดเวลาหมักลงนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อันนี้กักไว้ประมาณ ห้า กรัมนะครับ นี่นะครับ อันนี้จากเหลวนะครับ ถ้าเหลวแบบนี้นะครับ ให้เราหมักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ค่อยมานวดอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ ถ้าแป้งเหลวแบบนี้นะครับ อันนี้คือเราไม่รู้นะครับว่าต้องใช้น้ำประมาณไหนนะครับ ถ้าเหลวแบบนี้นะครับ ให้เราหมักแค่ สองชั่วโมงพอนะครับ หนึ่งชั่วโมงเราก็มากลับแป้งนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะจับแป้งให้ดูนะครับ รอบต่อไปนะครับ ให้เราลดน้ำลงนะครับ ประมาณ หกร้อยหกสิบนะครับ หกร้อยหกสิบนะครับ หรือว่าหกร้อยห้าสิบห้านะครับ เพราะว่าแป้ง อันนี้ไม่ได้ ไม่รู้นะครับว่านี่นะครับ เราจับดูนะครับ อันนี้คือถ้าเหลวแบบนี้นะครับ อันนี้คือเหลวนะครับ ให้เราหมัก ให้เราลดเวลาหมักลงนะครับ ปกติเราจะหมักสองชั่วโมงนะครับ ทีนี้เราจะลดลงมา หมักรอบแรกหนึ่งชั่วโมง รอบที่สอง สามสิบนาทีก็ได้นะครับ โอเคนะครับ นะครับ เราจะหมักแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับ พอครบเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะมากลับแป้งนะครับ โอเคนะครับ